สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องเล็กจิ๋วชาแนลเนาะ คันแขวพี่น้องขอเว้าแน่ คันแขวหรือหมั่นไส้เนาะ เห็นคลิป เห็นคลิปแล้ว อ่า เบิ่งจากบ่ได้เบิ่งจากช่องหลักที่เขาเปิดหรอก ไปเบิ่งจากช่องมาดามลาเต้ ไอ้หนูผี บักแต่แต้เนาะ แล้วก็แม่ผู้เสียศูนย์ ขอพูดสองสองคนนี้แหละประเด็นเนาะ พูดถึงไอ้บักแต่แต้ บักหน้ากะหลอยหมอย บักหมอยแสมแพม มันทำคลิปออกมา มันมาว่าให้ป้าออน ว่าให้ลูกสาวป้าออน ตอนนี้ป้าออนก็กำลังไลฟ์สดพูดอยู่ ก็อยากจะฝากถึงป้าออนเนาะ ไปพูดถึงคนประเภทเนี้ย พูดไปก็เปลืองน้ำลายป้าออน เพราะคนประเภทนี้มันไม่มีจิตสำนึก ตอนนี้มันกรูไม่กลับแล้วป้าออนจ๋า เพราะว่าสันดานและนิสัยของมันน่ะ คือตอนเนี้ยมันบ่งบอกให้เรารู้เลยว่า มันพยายามที่จะดึง ดึงคำพูด เอ่อ ดึงคอนเทนต์ แต่ไม่มี เอฟ ซี ก็ไม่ไม่อยากไปพูดให้ เอฟ ซี เขาเนาะว่า แต่ว่ามันก็น่าหมั่นไส้ว่า เอฟ ซี ที่ไปติดตามน่ะน่าจะเป็นกดออกไม่เป็นหรือเปล่า และอีกอย่างหนึ่งก็น่าจะเป็นคนที่มีจิตใจคล้ายๆกันนะเนาะ ไม่ไม่รู้จักไม่รู้จักแยกแยกผิดถูกนะเพื่อนๆ ว่าป้าออนเอ่อพูดง่ายๆหอยเหม็น <laughs> ออนกำลังโต้กลับว่า ก็มึงก็ไม่ออกมาจากตรงจุดจุดนั้นเหรอ ผู้ชายนะ ถ้าผู้ชาย ถ้าลูกผู้ชายใจเกินร้อยน่ะร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ เขาจะไม่พูดเรื่องเรื่องนี้ออกมาหรอกเพื่อนๆ เขาจะไม่มาเอาส่วนน้อยมากที่จะเอาเพศแม่มาเล่น ก่อนจะคิดก่อนจะพูดไม่ไต่ตองว่าเออ กูก็ออกมาจากรูนั้นเนาะ อะไรที่มันมันเขาเรียกว่าพลั้งปากพูด ปากเขาเรียกว่าปากพร่อย ภาษากลางเขาเรียกปากพร่อย ภาษาอีสานเขาก็เอิ้นว่าอิหยังล่ะพี่อ้อยก็ลืม ออกมาแสมแพมมาโหป้าออน หอยเหม็นแบบนั้นแบบนี้ อ่ะพูดไปถึงลูกสาวป้าอร และเหยียดเขาไปทุกเรื่องป้าอรถามว่ามันเกี่ยวประเด็นอะไรกับเรื่องน้องชมพู่ป้าอรพูดถูก แล้วทำไมแล้วก็ มาพูดแต่ประเด็น นู่นนี่นั่นที่มันไม่เกี่ยวกับคดี เออตอนเนี้ย มันต้องตามดูคลิปทุกคนในช่อง YouTube ที่ติดตามลุงพลแม้กระทั่งช่องป้าแตนหรือลุงพลมันจะดูทุกฝีก้าวว่าเขาทำอะไรอยู่ไม่งั้นมันไม่กล้ามันไม่งั้นมันไม่ไปพูดในช่องมันได้เป็นตุเป็นตะหรอก เพื่อนๆว่าไหมเขาอยู่จุดไหนเขาทำอะไรมันรู้หมดอืม และอีกอย่างนึง ถ้ามันไม่ไปติดตามเขาถ้ามันไปไม่ไปดูเขาแล้วสภาพจิตใจมันก็ อยู่เฉยๆเป็นไหม ยิ่งใกล้จะเดือนนะเดือนอะไรมิถุนาเหรอ ตอนเดือนนี้พฤษภากรกฎา เขานัดขึ้นขึ้นศาลเดือนไหนอะ พฤษภามิถุนา เออมิถุนาเหรอ มันบ่งบอกนะให้เราเห็นเลยว่ามันออกมาดิ้นเพื่ออะไร อ่าแล้วก็ฝากไปทุกถึงผู้เสียศูนย์แม่กระสุนอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห ทำคอนเทนต์ อืมเปรียบไปไปใส่ตัวไหนดีล่ะ สัตว์เดรัจฉานเหรอ ทำคอนเทนต์ว่า พ่อตัวเองทำคอนเทนต์ว่าทุกวันนี้ว่าพ่อไม่ได้ลามไปถึงกับชาวบ้านอีกแล้วทีเนี้ย อ่ะไปพูดถึงบุญคุณ ถึงบุญคุณ ที่ให้กินข้าวกินน้ำให้กินมามงมาม่ากินอะไร โอ้ยอีปอบมึงเอ้ย ผ่านมาจากปีจากเดือนแล้วเอามาเฮ็ด คนประเภทนี้คือคนไม่เอาคนนะพี่น้อง หนึ่งคนไม่เอาคนคนไม่เอาสังคมเพราะถือว่าตัวเขาเนี่ยมีกินมีใช้แล้ว อ่ะทุกทุกวันนี้มีทุกอย่าง แต่คิดไหมว่าคำที่คุณมีทุกอย่างนะคุณมีมาจากศพลูกของคุณ อืม มีกินมีใช้มาจากศพลูกตัวเอง อย่าเที่ยวไปพูดเลยว่าทุกคนไปหากินกับลูกตัวเอง เขาไม่เคยเอ่ยถึงลูกคุณเลย แต่ คนเราอะ หลอกคนอื่นทั่วโลกคุณหลอกไป แต่อย่างน้อยๆในจิตใจของคุณน่ะคุณหลอกตัวเองไม่ได้อยู่แล้ว เหมือนเราเนี่ยอะถ้าคนมนุษย์นะ มีสติครบทุกอย่าง อย่างเราเนี่ยโกหก เหมือนจะโกหกคนในบ้านเพื่อจะไม่ให้มันมีปัญหาไม่มีทะเลาะกันนี่แหละเราโกหกเขาแต่ในจิตใจเราเนี่ยเรารู้ว่าเราโกหกแต่ทำยังไงได้การโกหกนั้นน่ะทำให้ครอบครัวเราไปรอด ก็เหมือนมันน่ะ มันโกหกคนทั่วโลก ทำคอนเทนต์ น้องก็พูดทำคอนเทนต์ ว่าลุงลุงป้าหรือทีมทีมงานฝั่งลุงป้าหากินกับศพน้อง หากินคุณมีพญานาคมาได้ก็เพราะน้อง น้องตายก่อนไม่ใช่เหรอพญานาคเพิ่งสร้างเขาไม่เคยไปเอ่ยถึงเลยอีหาลากมึงกูว่าสิบ่จัดละล่ะกูกะกะมันกูกะคนคนหนึ่งกูกะคันแขวมันใส่ สมองบ่มีบ่ หือบักหลาอีหลาทั้งหลาย สูนั่งอยู่ซื่อๆสูสิดูน่ารักสำหรับคนทั่วโลกเลยบ่ต้องออกมาโต้ตอบไผสูอยากเฮ็ดคอนเทนต์ขายผ้าสูสูก็เฮ็ดไปสูสิถ่ายทำอิหยังของสูสูก็ถ่ายทำไป เฮ็ดบ่ได้บ่ บ่ต้องมาเว้าให้พี่ให้น้องบ่ต้องมาเว้าให้พ่อ อืม เก่งจริงมึงไปเว้าให้ยายสมควรดู แน่บ่ ว่าใส่ยายสมควรจั่งซั้นจั่งซี้สูลองมาอวยแม่สูขึ้นมาดู คันแข้ว เฮ็ดให้พ่อแทนที่สิเฮ็ดให้พ่อกับแม่หันหน้าเข้าหากันเพิ่นเฒ่าเนาะไปเบิ่งคลิปตาซานเพิ่นเว้ามื้อเช้ามื้อเมื่อคืนนี่ เพิ่นก็ว่าฝากให้ยายเข้ามาเบิ่งเด้อว่าตาเว้าอิหยังคิดฮอดคิดฮอดคือเก่าอยากกลับไปหาอยากเป็นคือเก่าเบิ่งดู เพิ่นบ่ได้หลงเด้อเพิ่นบ่ได้หลงแสงสีเพิ่นบ่ได้หลงในในอั่นการเฮ็ด YouTube ที่เพิ่นเฮ็ดนี่เพิ่นอยากได้เงิน จำได้บ่เพิ่นเฮ็ดเดือนแรกเพิ่นได้ตั้งหกหมื่นกว่า เปียงบ่หันหน้าจับมือเข้ากันพ่อลูกสิเฮ็ดคอนเทนต์หยังคนจั่งสิเข้ามาเบิ่งจับมือ การให้อภัยกันน่ะมันเป็นสิ่งอิหยังที่ดีที่สุด เห็นบ่ หลวงปู่แสง เขาไปเฮ็ดหยังกับเพิ่น เพิ่นก็ให้อภัยทาน บ่เอาผิดเขาบ่เอาโทษเขา ปล่อยมันพวกเปรตพวกสัมภเวสีเพิ่นก็ยังเว้าอันนี้สูเป็นมนุษย์หูตาสูเว้าได้สูเป็นหยังสูเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้บ่ มันสิตายบ่ ออกมาจากหูเดียวกันน่ะกูถามแหน่ อืมเนาะ ออกมาละคันแข้ว ศูนย์เนี่ยพี่น้องเฮามันก็บ่แม่นเรื่องของเฮาล่ะแต่ว่าเฮามัน เฮาฟังแล้วมันแบบ มันคันแข้วอะ ถ้าอยู่ใกล้ หรือ จั่งใด เนาะคนเฮาอีหลีพี่น้อง มันสะสมเว้าเข้ามาอันนั้นมันเป็นป้าแตนเด้อถ้าเป็นอีอ้อยเด้อ จบคดีนี่ กูสิกูมึงกลับแต่บ่เฮ็ดดอกลุงพลป้าแตนบ่เฮ็ดดอกเขาขี้คร้านเป็นเรื่อง เขารำคาญ ฝากไว้ให้คิดเด้อสู ฝากไว้ให้คิดการให้อภัย ซึ่งกันและกันน่ะมันดี ถ้าสูสิไปเฮ็ดคอนเทนต์หยังอ่ะจบคดีขึ้นโรงขึ้นศาลถ้าหาทางออกให้ดีที่สุดนะ น้องย่างขึ้นไปตายเองมันสิจบ มันสิจบ สูจะไปหาคนร้าย เพราะคนร้ายมันอยู่ในจิตใจสูอยู่แล้ว สูฮู้ดีดีกว่าใจ บ่เห็นบ่บักกะลอยหมอยมันเว้าน่ะ บ่มีไผฮู้ดีเท่าคนสามคน คนสามเรือน ประเทศไทย เอฟ ซี ที่ติดตามเขาฟังจั่งใดเขาก็ฟังรู้เรื่อง มึงก็หาว่ามึง มึงก็บอกเป็นนัยๆอยู่แล้วว่าผู้ร้ายคือพวกมึง ฝากไปถึงตำรวจแหน่เด้อ ไปสอบ ไปสอบอัน อิหยังล่ะ ลูกอีเสียศูนย์นั่น อีสะเดา อีสะดุ้งหยังนั่น คลิ คลิปนี้แค่นี้ละ เดี๋ยวสิขึ้นไลฟ์สดเว้าอยู่ละคันแข้วหลาย จ้า ค่ะ สวัสดีจ้ะ